สวัสดีค่ะทุกท่านวันนี้นะคะก็จะมา แนะนำโปรแกรมฟรีนะคะก็คือ Canva นะคะเป็นโปรแกรมที่ใช้สำหรับทำปกรายงานหรือว่างานนำเสนอโลโก้ต่างๆนะคะซึ่งวันนี้นะคะก็จะมาแนะนำวิธีการทำปกรายงานสำหรับรายงานการจัดการเรียนการสอนออนไลน์ในช่วงนี้นะคะซึ่งเห็นหลายๆท่านนะคะก็เริ่มมีการรายงานผลการจัดการเรียนการสอนแล้วนะคะค่ะมาดูวิธีการทำกันเลยนะคะอันดับแรกนะคะเราก็เปิดเข้ามาที่ Google นะคะ จากนั้นนะคะก็พิมพ์คำว่า Canva เข้าไปนะคะ แล้วก็เข้าไปที่เว็บไซต์ของ Canva เลยนะคะ พอเข้ามาแล้วนะคะสำหรับท่านที่เข้ามาเป็นครั้งแรกนะคะก็จะต้องมีการล็อกอินเข้าใช้นะคะซึ่งสามารถเข้าใช้ด้วย Google ได้นะคะซึ่งในตอนนี้นะคะก็คือเคยเข้าใช้แล้วมันก็จะเข้ามาอัตโนมัติเลยนะคะ ซึ่ง Canva นะคะก็เป็นโปรแกรมฟรีนะคะซึ่งสามารถทำได้หลายอย่างนะคะ มาดูกันตรงนี้ก็จะเป็นงานออกแบบที่เคยทำไว้นะคะแล้วก็จะมีรูปแบบหลากหลายแบบนะคะที่เราสามารถเลือกใช้ได้นะคะ สำหรับวันนี้นะคะก็จะทำปก สำหรับรายงานการสอนออนไลน์นะคะ ซึ่งสามารถเลือกใช้ได้อาจจะเป็น A4 หรือว่าเป็นใบปลิวเป็นโปสเตอร์ก็ได้แล้วแต่เรานะคะ สำหรับท่านที่ไม่อยากใช้แม่แบบหรือว่าแบบที่เขามีให้สำเร็จแล้วนะคะก็สามารถมาสร้างงานออกแบบได้นะคะก็มากดตรงที่สีม่วงตรงที่ด้านขวาบนนะคะก็คลิกเข้าไปนะคะก็จะมีรูปแบบต่างๆเหมือนกันนะคะแล้วก็อาจจะเพิ่มขนาดของโลโก้ได้นะคะตรงกำหนดขนาดเองตรงเครื่องหมายบวกด้านล่างตรงนี้นะคะ แต่สำหรับวันนี้นะคะก็จะพาทำแบบอย่างง่ายนะคะก็คือแบบที่เขามีแบบฟอร์มมาให้แล้วนะคะโอเคเราก็มาเลือก สมมุติว่าเลือกตรงที่เป็นโปสเตอร์นะคะ ก็เลือกดูทั้งหมดก็คือจะไปดูแบบฟอร์มที่เขามีมาให้นะคะว่า เราจะชอบแบบไหนนะคะก็มีหลายแบบให้เราเลือกนะคะ มี Back to School ตรงนี้ก็น่ารักดีนะคะ ก็สามารถเลือกได้หลายแบบนะคะแล้วแต่เราชอบนะ ถ้าสมมติว่าเลือกไปแล้วเราอาจจะลบบางส่วนออกก็ได้นะคะ สามารถทำได้นะคะโอเคเราเลือกมาสักหนึ่งแบบนะคะโอเคสำหรับ วันนี้นะคะก็อาจจะเลือกตรงนี้นะคะ พอเราคลิกเข้าไปนะคะมันก็จะเข้ามาหน้าต่างที่ให้เราออกแบบนะคะ โอเค นี่มันก็จะมาเป็นแบบนี้นะคะหรือถ้าใครยังไม่ชอบนะคะก็สามารถมาเลือกใช้ด้านซ้ายมือได้นะคะ มีหลากหลายแบบให้เลือกนะคะ โอเคทีนี้มาดูเครื่องมือนะคะด้านซ้ายมือเนี่ยมันจะมีตรงองค์ประกอบมีอัปโหลดรูปภาพภาพถ่ายอะไรเข้าไปเยอะแยะนะคะแล้วก็มี การใส่ข้อความด้วยนะคะ มีพื้นหลังมีเยอะแยะเลยนะคะ โอเค เราจะมาทำอย่างง่ายกันนะคะ ทีนี้เราจะมาเพิ่มข้อความ ตรงนี้มันจะเป็นข้อความอัตโนมัติที่มันมีให้แล้วนะคะ ถ้าตรงไหนที่เราไม่ชอบนะคะ เราก็สามารถคลิกแล้วก็กดลบไปได้เลยนะคะ ตรงนี้เราจะเพิ่มหัวข้อของปกรายงานของเรานะคะ แล้วค่อยปรับได้นะคะ ว่าเราจะเอาขนาดเอาสียังไงนะคะ เราก็ ทำแท็บคลุมนะคะ แล้วก็มาเลือกตรงขนาดของฟอนต์นะคะ ให้พอดีกับ กระดาษนะคะ ก็สามารถเคลื่อนย้ายได้นะคะ หรือว่าจะปรับสีก็ไปเลือกตรงสีข้อความนะคะ เราก็สามารถเลือกสีได้นะคะ ทีนี้ตรงที่มันเป็น ตรงนี้เป็นองค์ประกอบของรูปภาพของเราเป็นของพื้นหลังตรงนี้เราสามารถขยับได้นะคะ ถ้าใครไม่ชอบก็สามารถเลื่อนขึ้นไปข้างบนได้นะคะ นี่ประมาณนี้นะคะ เราก็เลื่อนข้อความของเราเข้าไปนะคะ เดี๋ยวลดลงไปเผื่อใส่โลโก้นะคะ โอเค เนี่ยก็จะประมาณนี้นะคะ ทีนี้ถ้าเราอยากเพิ่มข้อความเราสามารถเพิ่มได้โดยวิธีแรกก็คือการ Copy ข้อความเดิมเข้ามานะคะ แล้วก็สามารถไปเปลี่ยนฟอนต์ได้นะคะ หรือถ้าอยากเปลี่ยนฟอนต์เลยนะคะ ก็มาเลือกตรงที่ข้อความตรงนี้นะคะ ตรงตัว T ตรงเนี้ย มันก็จะมีฟอนต์ให้เราเลือกเยอะแยะเลยว่าเราจะเอาแบบไหนนะคะ ก็ลองทำได้หลายแบบนะคะ ที่ถนัดก็จะเป็น Copy แล้วก็มาวางก็ เหมือนเดิมนะคะ เหมือนเราใช้ Word นะคะ แล้วก็ ปรับขนาดของข้อความของฟอนต์ลงนะคะ แล้วก็อาจจะปรับสีได้นะคะ เราจะเพิ่มข้อความก็สามารถพิมพ์เข้าไปได้เลยนะคะ หรือว่าใครจะพิมพ์ก่อนแล้วค่อยมาย่อทีหลังก็ได้นะคะ ก็พิมพ์ปกติไปเลยนะคะ โควิด นะ ถ้า ใครจะปรับสีก็ได้นะคะ หรือว่าปรับข้อความได้นะคะ หรือถ้า รู้สึกว่ามันฟอร์มมันเล็กไป เราก็สามารถมาปรับตรงข้างล่างได้นะคะ ขยายได้นะ ถ้ามองไม่เห็นนะคะ ก็ ปรับเพิ่มลดได้นะคะ ก็จะประมาณนี้อาจจะขยับมานิดนึง เพราะว่าเราจะใส่โลโก้ของโรงเรียนเข้าไปนะคะ หรือว่าของ บริษัทก็ได้นะคะ แล้วแต่เรานะคะ ก็มาที่อัปโหลดนะคะ ด้านซ้ายมือตรงนี้นะคะ มันจะมีอัปโหลดแบบรูปภาพแบบวิดีโอหรือว่าแบบเสียงเข้าไปนะคะสำหรับ ท่านที่ยังไม่ได้เคยอัปโหลดรูปภาพหรือว่า โลโก้อะไรเข้ามามันก็จะไม่มีรูปนะคะ ทีนี้มันมีวิธีอยู่2แบบนะคะ ก็คือเราอัปโหลดจากคอมหรือว่าสื่อต่างๆได้นะคะ หรือว่าดึงลากนะคะ วิธีแรกนะคะก็คือถ้าเราอยากได้รูปเข้าไปนะคะเราก็มากดตรงรูป ถ้าวิดีโอก็กดมาที่แถบวิดีโอนะคะ หรือว่าเสียงนะคะ รูปทีนี้เราก็กดอัปโหลดสื่อนะคะ ตรงสีม่วงเนี่ย กดเข้าไปนะคะ มันก็จะถามว่าจะอัปโหลดจากคอมพิวเตอร์เรานะคะ หรือว่าใน Facebook หรือว่า Google Drive หรือ สื่ออื่นๆนะคะ ถ้าเราเลือกอุปกรณ์ก็คือคอมพิวเตอร์ของเรานะคะ เราก็คลิกเข้าไปแล้วก็ไป ดึงภาพมานะคะ แล้วก็กด Open เข้าไปนะคะ รูปมันก็จะเข้ามาอยู่ใน ตรงที่เป็นอัปโหลดพวกนี้นะคะ หรืออีกวิธีหนึ่งนะคะ ก็คือดึงลากเข้ามานะคะ วิธีนี้ก็จะง่ายนะคะ ก็คือเรามีรูปภาพอยู่แล้วนะคะ เราก็สามารถดึงลากมาเลยแบบเนี้ย ก็ดึงมาเลยนะคะ ตรงนี้มันก็จะเข้ามาในไฟล์งานของเรา แล้วก็เข้าไปอยู่ในที่อัปโหลดวิดีโอเหมือนกันนะคะ วิธีนี้ก็จะ ง่ายเหมือนกันนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับว่า จะถนัดแบบไหนนะคะ โอเคนะคะ ทีนี้เราก็มา ดึงเอาโลโก้เข้าไปนะคะ เราก็มาคลิกตรงรูปที่เราดึงเข้ามาในตรงอัปโหลดสื่อแล้ว แล้วก็แค่คลิกเนี่ย มันก็จะเข้ามาในงานของเรานะคะ ก็ย่อขยายได้นะคะ ถ้ามันชิดก็ขยับได้นะคะ หรือรูปดาวมัน เยอะไปแล้วก็ขยับได้นะคะ ก็เลื่อนได้ นะคะ ประมาณนี้ หรือถ้ารูปที่เราดึงเข้ามาเนี่ยมัน มีขอบหรือว่ามีอะไรเราก็สามารถครอบตัดภาพได้นะคะ ก็คือมีเครื่องมือข้างบนนะคะ ถ้าเราไปคลิกตรงรูปภาพเนี่ย มันจะมีเอฟเฟกต์ฟิลเตอร์ปรับแล้วก็ครอบตัดพวกนี้นะคะ หรือว่าพลิกได้นะคะ ก็คือครอบตัดแล้วก็สามารถตัดรูปภาพได้นะคะ โอเค ทีนี้เราก็ ดึงรูปเข้ามา ทีนี้มันจะมีตรงที่มันเป็น ตัวอย่างใช่ไหมคะ ที่มันจะเป็นรูปของคอมพิวเตอร์ แล้วก็เป็นรูปมือถือของเรานะคะ ก็สามารถดึงได้นะ ทีนี้เราก็มาดูที่องค์ประกอบนะคะ มันจะมีให้อยู่ ก็จะมีพื้นหลังกรอบการ์ตูนแล้วก็ ต่างๆนะคะ ให้เรามาที่กรอบ ตัวนี้มันก็คือเวลาเราดึงกรอบเข้ามาในงานของเรานะคะ แล้วเราก็สามารถดึงภาพแล้วภาพตัวนั้นมันจะอยู่ในกรอบของเรานะคะ มันจะมีหลายแบบนะคะ ที่ใช้ไปเมื่อกี้ในตัวอย่างนะคะ ก็จะมีแบบ คอมพิวเตอร์ที่มันตั้งโต๊ะนะคะ หรือว่าใครจะชอบเป็นแบบ โน้ตบุ๊กก็ได้นะคะ แล้วก็โทรศัพท์นะคะ เราก็คลิกครั้งหนึ่งนะคะ มันก็จะเด้งมาที่งานของเรานะคะ ก็ย่อขยายได้นะคะ เดี๋ยวจะเลือกมาทางมือถือเลยนะคะ ย่อขยายแล้วก็ปรับมุมเอียงได้นะคะ ตรงนี้ สามารถปรับได้นะคะ ทีนี้เวลาเราดึงรูปเข้ามานะคะ ก็มาตรงที่อัปโหลด คือเราอัปโหลดเข้าไปแล้วนะคะ มันก็จะมีรูปที่อยู่ด้านซ้ายมือของเราแบบนี้ เราสามารถดึงเข้ามานะคะ ถ้าเราคลิกไปครั้งหนึ่งเนี่ย มันก็จะดึงมาที่งานของเรานะคะ หรือถ้าใคร คลิกไปครั้งหนึ่งเนี่ย รูปมันจะอยู่ข้างนอก แต่ว่าเวลาเราจะเอาเข้าไปเนี่ย ให้เราคลิกแล้วก็ลากให้มันเข้าไปอยู่ใน คอมพิวเตอร์หรือว่าตรงกรอบของเราแบบนี้ มันก็จะเข้าไปอยู่ข้างในกรอบของเรานะคะ เนี่ย โดยที่มันจะไม่ล้นออกมาจากกรอบของเรานะคะ มือถือก็เหมือนกันนะคะ เราก็สามารถดึงได้นะคะ ก็สามารถดึงเข้ามาได้ เนี่ย ก็จะประมาณนี้นะคะ มันก็จะเป็น อีกรูปหนึ่งนะคะ ที่มันดูเข้ากันกับการจัดการเรียนการสอนออนไลน์นะ ทีนี้เราก็จะดึงรูปของเราเข้ามานะคะ เป็นครูผู้สอน ก็ดึงเข้ามาง่ายๆเลยนะคะ นี่ ส่วนข้อความชื่อของเราก็ ทำเหมือนเดิมนะคะ ก็พิมพ์เข้าไป ก็พิมพ์เข้าไปเลย มันสามารถจัดกลางจัดซ้ายขวาได้เหมือนกันนะคะ เหมือน Word เลย ก็จะประมาณนี้นะคะ ถ้าใครชอบ จัดกลางก็ตามนี้นะคะ ตรงที่จัดเนี่ยมันก็จะอยู่ตรงที่มันเป็นจุด3จุดตรงนี้นะคะ แล้วก็มาเลือกตรง ตำแหน่งตรงนี้มันก็คือจัด ตำแหน่งก่อนหน้าหลังนะคะ ก็คือ สามารถย้ายไปอยู่ข้างหลังได้ มันก็จะรูปก็จะบังนะคะ ตรงนี้ก็จะมีตรงจัดแนวว่าจะให้จัด แถบไหนแบบไหนนะคะก็จะมีทั้งจัดกลางจัดหน้าจัดแถบด้านซ้ายด้านขวาก็ได้แล้วแต่เรานะคะ ประมาณนี้นะคะแล้วก็มา ลดขนาดของฟอนต์ได้นะคะ ถ้ามันดูใหญ่ไป นี่ก็จะประมาณนี้นะคะ สีฟอนต์ก็ปรับได้นะคะตรงตัว A นะ ถ้าใครไม่ชอบสีขาว หรือว่าชอบสีอื่นก็ได้นะคะ ก็ไปลองปรับดูนะคะชอบสีเหลืองแบบเนี้ย ปรับได้นะคะ โอเคทีนี้เราก็จะมาใส่ข้อความเข้าไปนะคะด้านล่าง ก็ใส่เหมือนเดิมนะคะตรงที่มันเป็น ชื่อชั้นเรียนห้องเรียนแบบนี้นะคะ ในตัวอย่างนี้ก็จะใส่แบบนี้นะคะสมมุติว่าเราพิมพ์ไปแล้วนะคะอันนี้ขออนุญาตก๊อปไปให้ดูนะคะสมมุติว่าเราพิมพ์ไปนะคะมันก็จะขึ้นมาแบบนี้ สามารถก๊อปจากงานตัวหนึ่งไปใส่งานตัวหนึ่งได้นะคะก็คือ จะได้ง่ายนะคะสำหรับใครที่พิมพ์ไว้แล้วนะคะ หรือว่าจะก๊อปมาจากที่อื่นก็ได้ที่มันเป็นบทนะคะ พอได้ข้อความตรงนี้แล้วทีนี้เราจะมาใส่ ด้านล่างตรงนี้นะคะ ตรงนี้ถ้ามันเป็นรูปแบบนี้เราก็สามารถดึงมาได้นะคะ แล้วก็เอาเครื่องมือมาใส่นะคะ สำหรับเฟรมตัวนี้ก็ มันมีอยู่แล้วนะคะตรงรูปเป็น คอมพิวเตอร์หรือว่ารูปอะไรเราสามารถพิมพ์เข้ามาได้นะคะดึงเข้ามาได้ โอเคทีนี้เราก็สามารถเอารูปเข้ามาได้นะคะ ก็สามารถดูตัวอย่างเข้ามานะคะ ถ้ารูปมันใหญ่หรือว่าเล็กที่มันมีขอบเราก็สามารถครอบตัด ก็เหมือน การครอบตัดข้อความทั่วไปนะคะตัดรูปภาพทั่วไป นะคะ โอเคก็แบบนี้นะคะ ถ้าสมมติว่างานเรามันผิดพลาดไปนะคะก็สามารถแบ็คคืนได้ตรงนี้เลิกทำนะคะก็คือ ย้อนกลับตรงด้านบนเนี้ยนะคะก็กดไปครั้งหนึ่งมันก็จะย้อนกลับให้นะคะ สำหรับ รูปภาพเราอยากตัดเราก็มากดที่ครอบตัดนะคะก็ ตัดได้เลยนะคะ ก็เหมือนการตัดภาพทั่วไป เสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะคะทีนี้เราอยากให้มันอยู่ด้านหลังตรงนี้ใช่ไหมคะเราก็มากดคลิกตรงนี้แล้วก็มาจุด3จุดแล้วก็มาเลือกตรงตำแหน่งนะคะให้เอาไปไว้ด้านหลังเนี่ยมันก็จะไปอยู่ด้านหลังแล้วนะคะ ก็สามารถเลื่อนได้แค่ประมาณนี้นะคะ หรือว่าอยากให้อยู่ด้านหน้าเราก็ปรับได้นะคะก็ไปที่เดิมนะคะก็คือไปที่ตรงตำแหน่งแล้วก็ปรับให้มันมาอยู่ด้าน หน้าสุดแบบนี้นะคะโอเค เราก็สามารถดึงรูปได้นะคะก็ตัดรูปเหมือนเดิม ประมาณนี้นะคะ ย่อขยายได้นะคะ ทีนี้ ข้างล่างนะคะมันจะเป็น รูปไอคอนหรือว่าเครื่องมือที่เราใช้นะคะ แล้วก็พิมพ์เข้าไป ก็ก๊อปมานะคะหรือว่าใครจะไปเพิ่มตรงตัว T เลยก็ได้นะคะ ก็มาเพิ่ม สื่อ และเครื่องมือที่เราใช้นะคะ ก็จะเป็นเครื่องมือแล้วก็สื่อที่ใช้ในการจัดการเรียนการสอนนะคะ ก็ปรับสี ปรับขนาดได้นะคะ ทีนี้เราก็มาเพิ่มไอคอนเข้าไปนะคะ ไอคอนเนี่ยก็สามารถ ดึงเข้ามาได้เหมือนรูปภาพทั่วไปนะคะแต่ว่าถ้า จะให้ดีก็เป็นรูปแบบ PNG ก็ได้นะคะมันจะได้สวยนะคะก็เราก็ไปอัปโหลดรูปภาพเหมือนเดิมนะคะหรือว่าถ้ามันยังมี background ที่มันเป็นสีพื้นเราก็สามารถเอาไปตัดได้ใน remove background นะคะพอได้รูป PNG แล้วนะคะเราก็อัปโหลดเข้ามานะคะก็จะได้ประมาณนี้เราก็คลิกเข้ามานะคะ ก็จะได้ไอคอนสวยๆเข้ามานะคะ ก็ย่อขยายได้เหมือนเดิมนะคะก็ดึงลากมา ประมาณนี้นะคะ เครื่องมือที่เราใช้มีอะไรบ้างเราก็ดึงเข้ามาเลยนะคะนี่คือตัวอย่างนะ ว่า มันดึงเข้ามาได้ยังไงนะคะก็ เลือกเข้ามาเลย ที่เราใช้นะคะ ย้อนกลับได้นะคะ ได้ประมาณนี้นะคะทุกคน ก็ดึงเข้ามาเลยนะคะ นี้ตัวอย่างถ้าคุณครู หรือว่าท่านไหนอยากเพิ่มก็สามารถเพิ่มเติมได้นะคะ โอเคส่วนตรงข้อความที่มันเป็นคอมเมนต์หรือว่าปัญหาตัวนี้ก็สามารถเพิ่มได้เหมือนข้อความทั่วไปนะคะหรือว่า อาจจะดึงรูปภาพเข้ามาใส่ก็ได้นะคะส่วน มันมีอีกหลายแบบนะคะองค์ประกอบตรงนี้มันสามารถเพิ่มลูกเล่นเข้าไปได้เยอะเลยนะคะ มีกราฟิกมีภาพถ่ายมีอะไรเยอะแยะเลยนะคะเนี่ยก็จะมีกรอบให้เลือกใส่ได้สวยๆเลยนะคะก็ลองไปใช้ดูนะคะ ตรงนี้ก็เดี๋ยวจะดึงภาพเข้ามาให้มันเต็ม อาจจะไม่เหมือนตัวอย่างตอนแรกเท่าไหร่นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ก็สามารถไปปรับใช้ในการรายงานการเรียนการสอนออนไลน์นะคะ แบบหน้าเดียวหรือว่าจะเอาไปใช้ ในการทำปกรายงานก็ได้นะคะ ก็สามารถใช้ได้ ตัวนี้ที่มันเป็นเมฆข้างล่างเนี่ยมันสามารถเลื่อนได้นะคะ คือมันเป็นองค์ประกอบหนึ่งของภาพนะคะ เราสามารถลบหรือว่า Copy ได้นะคะ โอเค ถ้าอยากเพิ่มหน้าก็สามารถกดเพิ่มได้นะคะ แต่ว่าวันนี้ก็ทำแค่ปกประมาณนี้นะคะ รูปภาพที่ได้เราก็สามารถเซฟเป็น PNG หรือว่าเป็นไฟล์ JPEG ได้นะคะ วิธีการเซฟสมมุติว่าเราทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ประมาณนี้นะ สามารถไปปรับเพิ่มได้นะคะ ทีนี้เราก็มากดตรงที่เป็นลูกศรชี้ลงแบบนี้นะคะ ก็กดเข้าไปนะคะ มันจะมีให้ดาวน์โหลดแบบที่มันเป็น PDF นะคะ หรือว่าเป็น PNG แล้วก็เป็น JPEG เป็นรูปภาพมาตรฐานแบบนี้นะคะ แล้วก็เป็นวิดีโอได้ ถ้าสมมติว่าเป็นงานนำเสนอนะคะ ก็แนะนำให้เลือกตรงที่ PNG นะคะ ไฟล์มันจะละเอียดแล้วก็สวยนะคะ ไฟล์ไม่แตกด้วยนะคะ ทีนี้ถ้าสมมติว่ามันมีหลายรูปมันก็จะให้เลือกว่าเราจะเอาเฟรมที่เท่าไหร่นะคะ ทีนี้เราก็เลือกแล้วเราก็กดที่ดาวน์โหลดนะคะ เนี่ยรูปภาพก็จะดาวน์โหลดนะคะ แล้วก็ไปเก็บไว้ที่ โฟลเดอร์ที่เราต้องการนะคะ ก็มันก็จะถามว่าจะเก็บไว้ที่ไหนนะคะ เราก็เลือก ตรงที่เราจะเก็บไว้นะคะ แล้วก็กดเซฟเข้าไปนะคะเนี่ยรูปภาพมันก็จะเป็นเนี่ยไฟล์ PNG นะคะ เราก็กดเซฟเข้าไปนะคะสำหรับบางท่านนะคะที่ดาวน์โหลดหลายๆ ครั้งนะคะ บางทีก็ถามว่า สามารถ จะดาวน์โหลดเป็นแบบที่เสียเงินเป็นแบบ Canva Pro ไหม หรือว่าเป็นแบบที่มันมีลายน้ำแล้วก็เลือกเป็นแบบที่มันมีลายน้ำก็ได้นะคะ แล้วเราก็ค่อยลบเอานะคะ โอเค อาจจะติดลายน้ำมาบ้างนะคะ แล้วก็เลือกตรงที่มัน ไม่มีลายน้ำนะคะ สามารถใช้ได้เหมือนกันนะคะ หรือว่าท่านไหนที่อยากจะ ใช้แบบโปรก็สามารถเสียตังค์ได้นะคะ โอเคนะคะ ก็ ทีนี้เราก็จะได้รูปมาตัวเนี้ยเซฟไว้ที่หน้าจอเดสก์ท็อปก็ลองเปิดดูขึ้นมา เนี่ยมันก็จะได้รูป รายงานการจัดการเรียนการสอนออนไลน์นะคะ โดยใช้ Canva นะคะ ก็ง่ายๆนะคะ เพราะว่ามันจะมี แม่แบบให้อยู่แล้วนะคะ โอเคนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะก็ มีเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะคะโอเคอย่าลืมฝากกดติดตามช่องด้วยนะคะ เดี๋ยวจะมี คลิปมาให้ดูเรื่อยๆนะคะ โอเค คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ